ก็สวัสดีครับนะนะ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวรอกที่ผมใช้นะครับผม นี่ฝั่งขวาก็จะเป็นรอกสปินนะครับผม ฝั่งซ้ายจะเป็นรอกเบสนะครับ มาเริ่มที่ตัวแรกครับ นี่ครับผม ตัวนี้เลย เจ้า G-Max กัปตันนะ นี่ครับเป็นรอกที่สวยงามนะครับ มีจิ๊กเสียงด้วยที่สำคัญ นี่นะครับผม หมุนลื่นครับผม นี่ยังไม่ล้างเลย ว่าจะล้างหลายทีแล้วไม่ไม่เคยได้ล้างสักทีเลย นี่ก็ว่าจะใส่สายแล้วจะเอาไปตกปลานะเนี่ย เพิ่งกลับบ้านมาครับผม นี่ครับ ใช้ดีเหมือนกันครับ รอบ เจ็ดจุดสาม นะครับ ตัวนี้ พอดีส่วนตัวเป็นคนชอบรอกที่รอบสูงๆนะ นี่เลยครับ ทรงสวยงาม น็อตแต่งแขน Kevlar คาร์บอน Kevlar ลายคาร์บอน Kevlar เลยครับ ตัดกับดำแล้วก็มามี ตัดเป็นสีทองก็สวยงามครับของ G-Max นะ ตัว ล่าสุดนี่ออกมาเป็นสีม่วงนะ G-Max กัปตันนะ นี่นะครับผม นี่ก็ยังใช้ดีอยู่ โอเคเลยครับ ส่วนตัวจะชอบหมุนซ้ายนะ ผมเป็นคนถนัดขวาแต่ชอบหมุนซ้ายนะครับผม อันนี้ได้มา พันเท่าไหร่นี่แหละเกือบสองพันมั้ง จำไม่ค่อยได้ ตัวที่สองครับผมนี่เป็นรอกถูกๆเลยนะ แต่แขนไม่ใช่ของมันนะครับเนี่ย พอดีเป็นรอกเก่าแล้วผมเอาอะไรจากรอกตัวเก่ามาใส่นะเนี่ย ทั้งตัวนี้นี่แล้วก็นี่ก็ พอดีมันเป็นสีทองเหมือนกันไง ก็เข้ากันได้ครับ ตัวนี้เป็นรอก อาชิโน่ครับผม ผมเพิ่มลูกปืนใส่หนึ่งลูกตรงนี้แล้วก็ แต่งนิดนึง เดี๋ยวอันนี้ต้องลูกปืนเซรามิกนะ แล้วเอาอะไรจากรอกที่พังครับตัวเก่าแม่เหล็กมาใส่นี่ครับสองเม็ด สำหรับฝาปรับหน่วงนะ ที่เห็นบ่อยๆนั่นแหละครับผม ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่หรอก อันนี้รอบ อันนี้ผมจำได้รอบ เจ็ดจุดสอง นะตัวนี้ นี่ครับ รอบ เจ็ดจุดสอง รอกพลาสติก อันนี้มันราคาผมได้มาพร้อมกับคันอะช่วงโปร ก็ทั้งคันทั้งรอกได้มา ห้าร้อย ก็ตีไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ ครับ อย่างละครึ่งนี่ครับ นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นรอกนี่ครับทรงกลมนะครับผมเป็นรอกเบสทรงกลมนะจากค่าย WEEBASS นะครับผมที่เคยรีวิวไว้นะ สวยงามครับน้ำหนักเบา นี่ครับรอบ หกจุดสอง นะ Vortex ห้า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบจะเป็นหมุนซ้ายห้าสิบจะเป็นหมุนขวานะครับส่วนตัวชอบหมุนซ้ายนะ นี่ครับสวยงามผ้าเบรกเป็นคาร์บอนด้วย โอเคแล้วครับผมตีลื่นคุมฟู่ได้ดีด้วยนะอันนี้นะ ในกล่องก็จะแถมน้ำมันมาให้ น้ำมันหยอดเปิดนะครับนี่ครับสวยงามเลย ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับที่ถ่ายลงคลิปก็มีแต่ตกปลาช่อนแล้วก็ ตกปลากระสูบแค่สองสามครั้งแค่นั้นแหละ ตอนนี้ผมได้มาในราคา แปดร้อยครับผมจาก เห็นในนั่นมัน พันหกหรือพันแปดนี่แหละไม่แน่ใจผมได้มาในราคาแปดร้อยช่วงนั้นมันลดราคาอะไรนี่แหละ นี่ครับ ตัวต่อไปครับผม นี่ครับพี่ใหญ่ครับอันนี้คุณพ่อซื้อให้ครับผมซื้อมากับคัน เบสนี่แหละ แล้วผมไปตีแล้วผมไปงัดงัดตอไม้หักครับคันนะ ตอนนั้นอยู่ม.ปลายนะ พ่อซื้อให้วันเกิดนะครับผม มันเป็นรอกตกหน้าดินครับ ตีหน้าดินนะ ผมเอาไปตีงัดสวายสองหรือสามโลนี่แหละ ที่บ่อของพ่อเลี้ยงพ่อปล่อยปลาไว้นะ แล้วก็เอาไปตกหน้าดินปลาช่อนครับงัดสบายเลย <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับรอกตัวนี้ราคาจำไม่ได้ไม่แน่ใจน่าจะตอนนั้นมันสองพันกว่าหรือสามพันกว่านี่แหละน่าจะสองพันกว่าก็ประมาณ เป็นชิมาโน่ ที หนึ่งร้อยหรืออะไรนี่แหละ ที อาร์ ร้อยนี่แหละ นี่นะครับ เก็บยาวครับเก็บไม่ไม่ได้ใช้เลย ใช้เอาไปตก ปลาช่อนหนึ่งครั้งแล้วก็สบายนั่นเลยครับ ใช้แค่สองครั้ง ไม่กิ๊กเลย มาครับนี่ครับเจ้าตัวนี้เป็นรอกนะครับเมนเมงโกนะครับผม รุ่นนี่เลย เบฟสองร้อยรอบน่าจะเป็น หกจุดสอง รอบ หกจุดสอง ดำเงาครับผมตัดโครเมียมแล้วก็มีแดงนี่ครับแตกในแขนก็ ไม่เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยได้ใช้ครับรอกตัวนี้รอกพลาสติก ซื้อจากร้าน นี่ครับสองตัวนี้ซื้อร้านเดียวกันเลยนี่ครับกับตัวนี้นะ อันนี้เรามากับคันช่วงโปรอันนี้ไป ไปเจอก็เท่าไหร่สามร้อยหรือสองร้อยหกสิบนี่แหละถ้าจำไม่ผิดตอนนี้นะ ตอนนั้นมันลดอ่ะ ผมก็เลยซื้อไว้ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ เคยถ่ายรีวิวให้ดูก็ งัดชโดแวนแค่นั้นเอง ถือว่าโอเคนะ สวยงามอยู่ว่าจะ ใช้ใช้ไปก่อน เอาไว้เป็นไอ้นั่นไป สำรองไป ที่เห็นบ่อยๆครับ ตกชะโด อันนี้เป็นรอกของ หลานชายนะมาขายให้นะ ที่เคยเห็นในคลิปนะ รอบ หกจุดสาม นะครับผม นี่ผมก็มา ล้างใหม่นะ แล้วก็อันนี้หายนะ ตอนมาปรับคอนสปูลก็หายลูกปืนตรงนี้ก็หาย ลื่นดีนะครับ หลานชายเอาไป ถอดยำเยอะเกิน นี่ผมก็ใส่อันนี้เพิ่มขึ้นมาแม่เหล็กนะ สองเม็ดนี้ครับ นี่เป็นรอยเห็นไหม เอาจากอะไรตัวเก่านะ ตัวที่พังนะ มาใส่ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นลูกปืนเซรามิกถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงคอนสปูลเพราะ หลานไปถอดยังไงไม่รู้ หายหมด ตัวข้างในน็อตก็ไม่ครบ น็อตตอนเอามานะ ผมได้เอาอะไรจากตัวที่พังนั่นแหละมาใส่ พอได้งานครับ แล้วก็ผมซื้อ แผ่นเบรกคาร์บอนมาใส่ด้วยครับ นี่ครับเพราะมันเบรกไม่ค่อยอยู่นะ ซื้อมาใส่ แล้วก็เปลี่ยนเขาควายนี่แหละครับผม เขาควาย เอามางัดจนคุ้มเลย ใช้จนคุ้มละ หลานชายมันเลยซื้อไว้ให้ เพราะว่าจะเอาตังค์ไปซื้อไก่ชนอะไรเขานั่นแหละครับ ห้าร้อยตอนนี้ ก็มาดูฝั่งสปินนะผม เริ่มจากเบอร์เล็กก่อนเลยประมาณ นี่ WEEBASS พิทบูนะครับผมที่เคยรีวิวไว้ก็ไปหาดูได้ ไอ้ตัวนี้มันก็น่าจะเบอร์เท่าไหร่ สามร้อยหรือห้าร้อยนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ราคา กี่ร้อยเนาะจำไม่ได้นะ คร่าวๆสาม สาม สามร้อยกว่าปะหรือห้าร้อยนี่แหละถึงไหม จำไม่ได้นานจัด อันนี้ไว้เล่น ยู แอล ครับผม ไว้ตก ยู แอล เบรกก็หนักดีเหมือนกันนะ ใช้สปิว พวกนี้ เบรกก็โอเคเลยครับผม เอาไว้เล่น ยู แอล เนาะตกกระสูบ ตัวเล็กๆตีได้ทั้งวันครับผมแบบนี้ แล้วก็ดีไซน์สวยงามอยู่แข็งแรง ไปตัวต่อไปครับ ตัวนี้นี่ไม่ค่อยได้ใช้ครับผม เป็นรอก ที่ น้าซื้อมาให้นะ นานแล้วแหละไม่ค่อยได้ใช้เลยตัวนี้ เอาไปใช้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงนะ นี่เป็นแขนแต่งนะ เป็นของนี่เลยครับ ของสองพันนะ นี่แหละ แมคแคทอะไรนี่แหละ นี่ไดโด สีดำก็โอเคสวยดี ราคาไม่รู้ครับอันนี้ไม่ทราบราคานะ ครับตัวต่อไปครับผม โบแกน ลูกปืน แปดบวกหนึ่งครับผมนี่ครับสวยงามสีน้ำเงิน น็อตเป็นไม้เคลือบ ไลเตอร์ป่ะหรือเขาเรียกด้ามก๊อกป่ะนี่น่าจะเป็นไม้อะไรเนาะเป็นก๊อกแท้ นี่ครับผมสวยงามนะครับ สะดวกก็เคยงานมาแล้วครับเบอร์สองพันนะครับผมนี่ตัวนี้ นี้ได้มาราคาสองร้อยเก้าสิบนะ จัดโปรนะผมจัดอันนี้ล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะ ใส่จระบีเยอะไปหน่อยนะ เป็นเนินเนี่ย นี่นะครับผม ตัวต่อไปก็เหมือนกันครับโบแกนครับ นี่จะเป็นเบอร์สี่พัน สีแดง เด็กก็จะหนักๆหน่อยไว้ชะโด ตกชะโดแต่รอบมัน รอบมันเท่าไหร่นะตอนนี้ รอบหน้าประมาณ ห้าจุดสอง นะถ้าจำไม่ผิดนะ ห้าจุดสอง ทั้งสองตัวเลย นี่ครับ อันนี้ยังพอตกช่อนตกอะไรได้อยู่นะแต่อันนี้ก็ ตกชะโดไม่เหมาะครับ ต้องหมุนเร็วๆตกได้อยู่แต่มันจะปวดมือนะเพราะรอบมันน้อยนะ ถ้าตีหน้าดินเนี่ยโอเคอยู่ แต่ผมก็ไปตีแต่เหยื่อสดชะโดนั่นแหละครับหมุนไวๆกองไวๆเอา เพราะว่ามันรอกเบอร์ใหญ่เนาะงัดอย่างเดียวไม่ต้องกลัวพัง อันนี้ก็ได้มา แพงกว่าตัวนี้อยู่นะ ผมก็จำไม่ได้ แพงกว่ากันห้าสิบบาทนี่แหละหรือเปล่าหรือหกสิบนี่แหละผมก็จำไม่ได้ไม่แน่ใจนี่เบอร์สี่พัน สวยงามครับผมลูกปืนก็เท่ากันนะ แปดบวกหนึ่งนะครับ ก็ โอเคครับผม มาถึงตัวสุดท้ายครับลูกรักแล้วนี้ใช้บ่อยมาก แล้วก็แต่งเยอะด้วยเนี่ย นี่ครับเป็น เอฟ เอ็กซ์ ครับผมสองห้าศูนย์ เอช จี นะครับรอบสูงอยู่ รอบก็เท่าไหร่เนี่ย ผมก็จำไม่ได้ หกจุดสอง วะ รอบตัวนี้ ประมาณนั้น หกจุดสอง นะ เบอร์ สองพันห้าร้อย ครับผมราคาก็ห้าร้อยกว่าบาทนี่แหละ ชุดที่แต่งไปก็มีน็อบนี่แหละครับ น็อบก็ได้มาตอนนั้นเก้าสิบเก้าบาทนะเดี๋ยวนี้เขาอัพราคาไปหมดละ ได้มาเป็นสีน้ำเงินนะครับผมก็ไปพ่นสีทองให้มันมีรอบรอบสีน้ำเงินหมดแล้วข้างในก็เป็นสีทองที่พ่น ต้องตัดแขนนะครับ นี่ครับ ตัด แขนมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นรูแล้วก็น็อตนั่นนะ ขันเข้าไป นี่ก็เป็นนี่ครับ ตรงเม็กซัส นี่ ตอนนี้ผมอัพลูกปืนไปด้วยนะ ลูกปืนที่อยู่ตรงนี้มั้ง ตัวหนึ่งแล้วก็ ตรงเฟืองสับปะรดตัวหนึ่งบวกไปอีกสองนะแล้วก็ตรงนี้มีอีกสอง ตรงแขนหมุนเนี่ย ลูกปืนสอง โอเคครับแต่อันนี้มันไม่นั่นแล้วนะ กิ๊กเสียงมันไปแล้วมันไม่อยู่แล้วกิ๊กเสียง กิ๊กเสียงพังเรียบร้อย คุ้มค่าคุ้มราคาครับทั้งชาโดทั้งปลาช่อนกระสูบเอยพวกนี้ โอเคนะ ยังใช้ได้อยู่แต่แค่ไม่มีกิ๊กเสียงแค่นั้น ตัวนี้ก็ไม่มี กิ๊กเสียง อันนี้ใช้ดีสุดละ ลื่นดีแล้วตัวนี้ก็ดี เพราะตัวนี้มันลูกปืนเยอะไง มันลื่น แต่ตัวนี้ที่ใช้บ่อยเพราะว่าทั้งแต่งทั้งอะไรชอบด้วยครับผม ทรงดีไซน์มัน เป็นของแบรนด์ดังด้วยแหละ ก็นี่แหละครับผมรอกที่ผมใช้นะ ราคาเริ่มต้นนะครับผม ก็ไม่แพงมากก็มีแต่ตัวนี้ สองพันกว่าป่ะ แล้วก็ตัวนี้สองพันเหมือนกัน สองพันนิดๆ แค่นั้นครับผม ก็ ใช้ไปเถอะครับรอกถูกแพงไม่เกี่ยวกันหรอกปลาไม่ได้เลือกขนาดนั้นแต่ก็ ถามว่าต่างไหมก็ต่างครับ ถูกกับแพงมันเลื่อนไม่เลื่อนต่างกันระยะการตีก็ต่างกันนะ นี่ แล้วแต่ แล้วแต่เรานะใช้ไปครับผม อยู่ที่เป๋าตัง ก็ตกปลาได้เหมือนกันนะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม